ด่วนมากกรมบัญชีกลางย้ำจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการตั้งแต่ 4 โมงเย็น วันที่ 10 สิงหาคมนี้ สวัสดีครับ พบกับข่าวด่วนจาก Anews Time นะครับ หลังจากในช่วงที่ผ่านมา ทางด้านกรมบัญชีกลางได้มีการ ประกาศเลื่อนวันจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการออกไปเป็นวันที่ 11 สิงหาคมล่าสุด วันนี้ 9 สิงหาคม 2563 นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ได้มีการเปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางยังยืนยันที่จะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการในวันที่ 10 สิงหาคม 2563 เช่นเดิม เพียงแต่เลื่อนเวลาเริ่มการจ่ายเงินเนี่ยออกไปเป็น 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็นของวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม 2563 สิ่งที่ทำให้กรมบัญชีกลางต้องประกาศเลื่อนในช่วงแรกแล้วก็ขยับมาเป็น 16 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ก็เนื่องจากมีการตรวจสอบพบว่างบประมาณในบัญชีเงินฝากคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บางแห่งในระบบ GFMIS ไม่พอจ่ายทำให้ทางด้านกรมบัญชีกลางจะต้องขอจัดสรรงบประมาณมาเพิ่มเติม แล้วก็เงินเนี่ยมันเข้าบัญชีของกรมบัญชีกลางไม่ทันตามเวลาเดิมนะครับ ล่าสุดก็ได้รับคำยืนยันจาก รองอธิบดีกรมบัญชีกลางนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอน 10 สิงหาคม 2563 เช่นเดิม แต่ว่าเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็นเป็นต้นไป จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time สวัสดีครับ